1เคล็ดลับของการเพิ่มรายได้ให้กับคุณแบบไม่รู้จบ สวัสดีค่ะครูเอมิลี่ค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่ทำงานขยันมากๆเลย คุณไม่เคยเกี่ยงที่จะทำงานใดๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เงิน แต่คุณขยันเท่าไหร่คุณก็ไม่รวยสักที ครูเอมิลี่นะคะ ก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะคะ เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูเอมิลี่จะมาบอกหนทางนะคะของการขยันถูกที่คุณก็รวยได้ นั่นก็คือการทำการตลาดในโลกยุคดิจิตอลนี้นะคะ เป็นโลกที่เงินมันหาง่ายมากค่ะ เงินมันลอยอยู่ในอากาศ คุณสามารถที่จะเสกเงินจากอากาศได้นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องนะคะลงมือค้าขายในโลกของออนไลน์นั่นเองค่ะ ในการเริ่มต้นนะคะที่คุณจะค้าขายนะคะ คุณอาจจะยังนึกไม่ออกว่าคุณจะขายอะไรนะคะ แต่การเริ่มต้นครั้งแรกนะคะ ให้คุณเริ่มต้นด้วยการขายตัวเองค่ะ นั่นก็คือการสร้างตัวตนนะคะ ให้รู้จักบนโลกของออนไลน์นั่นเอง และการสร้างตัวตนนะคะ ก็คือคุณถนัดเรื่องไหนนะคะ คุณก็ทำเรื่องนั้นนะคะ และเอาสิ่งที่คุณถนัดคุณเข้าใจนะคะ ออกไปให้ประโยชน์กับผู้คนนะคะ ใครก็ตามนะคะ ที่ให้ประโยชน์กับผู้คนได้มากที่สุดนะคะ เงินจะวิ่งเข้ากระเป๋าเขามากขึ้นเท่านั้นนะคะ แม้กระทั่งขณะหลับนะคะ เงินยังวิ่งเข้ามาหาคุณ นี่คือช่องทางของการเพิ่มรายได้ให้กับคุณแบบไม่รู้จบค่ะ ด้วยรักจากใจครูเอมิลี่ค่ะ